มาเก็บพรุนป่าลูกพลัมป่านะทุกคน มันบ่ค่อยเป็นหน่วยแหม หน่วยมันคือน้อยแท้ มันบ่ดกคือจั่งปีที่แล้วเลยทุกคน นี่เห็นบ่ ปีที่แล้วมันดกมากเลยตรงเนี้ย หรือว่าลูกมันยังไม่ใหญ่เหรอ นี่ ทุกคน เอาไปกินส้ม มันก็มีอยู่จ้ะ มันก็มีอยู่ แต่มันบ่มีหลายปานใด หน่วยเล็กๆหน่วยน้อยๆทุกคน อาจจะ บ่ทันใหญ่ดี แต่ว่าปีที่แล้วดกมาก ดกคักปีที่แล้วนั่น ทุกคน ปีนี้ก็บ่ค่อยปานใด นี่จ้ะ อุ๊ปส์เหี่ยซ้ำ นี่ หน่วยบ่ทันใหญ่ทุกคน เก็บเอาไปนิดเดียว เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาใหม่ตอนนั้น สุก ตอนมันใหญ่กว่านี้ นี่จ้ะ เห็นปะ ทะเลสาบนะทุกคนนะโอ้ยทางผีหลายอยู่ โอ้ยผีเต็มเลย อุ๊ปส์ พี่ทุกคนพี่ มีเห็ดด้วยทุกคนเห็นไหม เห็ดอีหยังอ่ะ เห็ดอีหยัง <laughs> ตากระสอดส่องหา แต่แนวอยู่แนวกินเด้อพี่น้องจ๋าข่อยนั้น <laughs> เห็นบ่ เลิกงานแล้วกะกลับบ้าน พาลูกไปช้อปปิ้งแป๊บนึง แล้วก็ ไปส่งผัวไป เอารถ แล้วก็ เลยแวะมา เก็บ หมากอันนี้จ้ะลูกพุ่น ลูกพลัม ลูกพลัมปลาทุกคนโอ้ยหลายหลายหลายอยู่คนพี่ อุ้ย เยอะอยู่นะว่าไปนะทุกคน เห็นบ่ เอาไปดองทุกคน เหมียวจะเอาไปดองเด้อ จะไปต้มมื้อนี้แหละ จะทำวันนี้แหละ อยากกินส้มไหม มีความรู้สึกว่าอยากกินส้มทุกคน แต่บ่ได้อันนั้นเด้อ เป็นคนมักกินอยู่แต่ใด แต่ว่า รู้สึกว่าอยากจะกิน เปรี้ยวๆ ไม่ได้กินนาน หน่วยบ่ทันใหญ่ ถ้าใหญ่ละหวาน ต้นนี้หวานนะจ๊ะ ถ้ามันสุกแล้วมันจะหวาน บ่ต้องห่วงเด้อทุกคน เต็มของท้องพุ่น เหลือหลาย แล้วก็ฝรั่งเขาก็บ่กินแม่จ้ะ ฝรั่งเขาก็คิดว่ามันเป็นของป่า บัดนี้เขาก็มายามใดนี่ อุ้ย หล่นเต็มพื้นไปเบิดเลยจ้ะ เห็นบ่ทุกคน ฝรั่งเขาบ่หาอยู่หากินคือคนไทยเนาะ มันคล้ายๆ หมากที่เหมียวถ่ายคลิปให้เบิ่งเลยเนาะ แต่ว่ามันคนละรูปร่าง เป็นอันนั้น มันจะเป็นแบบคือจั่งอัน มันจะแหลมๆ แหม แล้วก็มันจะหน่วยกว่า น้อยกว่านี้ แต่ว่านี่หน่วยใหญ่เด้อทุกคน เห็นบ่ เอ้ย เหี่ย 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 พี่ อุ้ย หลายอยู่ทุกคน มื้อนี้อุปกรณ์บ่พร้อม หมายความว่ารองเท้ากับรองเท้าแตะ แล้วก็อันกางเกงกับกางเกงขาสั้น มากับมาผู้เดียว มันก็เลยสิปีนบ่ได้อะนะทุกคน ก็เลยเก็บเอาอยู่นี่แหละ เก็บเอาอยู่ข้างล่างนี่แหละทุกคน เห็นบ่